สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Comic World Daily กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะมาพูดกันถึงเรื่องราวของโจ๊กเกอร์คนใหม่ แห่งจักรวาลแบทแมนที่นำแสดงโดยตัวของโรเบิร์ตแพตตินสันนั่นเอง เราก็คงจะได้เห็นกันแบบแวบๆนะครับผมผ่านหนังกันไปแล้วนะครับ นั่นก็คือตัวของตืดตืดบอกไว้ก่อนนะครับ ก่อนเราจะเปิดเผยเนี่ยว่ามี spoil นะครับ แต่โอเค เราถือว่าเตือนกันแล้วนะครับ ให้เวลาปิดคลิปนี้ 3 2 1 โอเคนะครับผมถ้าอยู่ต่อโดน spoil แน่นอนนะครับ สุดท้ายแล้วผู้ที่มารับบทเป็นโจ๊กเกอร์ก็ถูกต้องนะครับผมตามข่าวลือที่ออกมาเลยนั่นเองนะครับ นั่นก็คือตัวของดรูอิกแห่ง Eternal หรือว่าชื่อจริงๆของเขาเนี่ยนะครับก็คือแบร์รี่คีโอแกนนั่นเองครับ ก็เรียกได้ว่ามากันแบบแวบเดียว เห็นหน้าไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับผมแต่ก็พอจะรู้ได้เลยนะครับผ่านเสียงหัวเราะผ่านท่าทางอากับกิริยาอะไรต่างๆ ว่าเขาคนนี้เนี่ยคือโจ๊กเกอร์อย่างแน่นอน ซึ่งคลิปโจ๊กเกอร์เนี่ยเรามีอะไรให้เล่าเยอะมากๆเลยนะครับไม่ว่าโจ๊กเกอร์คนนี้เนี่ยจะมีประวัติเป็นมายังไงนะหรือว่าเขาจะมาปรากฏที่ไหน เขาจะมายังไงกันต่อ ซึ่งแน่นอนล่ะก่อนที่เราจะรู้ว่าเขาเป็นใครเนี่ยนะครับเรามารู้กันก่อนดีกว่าว่า แล้วเราจะได้เห็นเขาอีกเมื่อไหร่นะครับผมเราจะได้เห็นเขาอะไรยังไง ซึ่งเอาจริงๆนะแค่แบบว่าเห็นแบร์รี่คิโอแกนมาเล่นเป็นโจ๊กเกอร์ผมก็แบบอยากดูแบบสุดหัวใจแล้วนะครับผมเพราะประทับใจจากบทดรูอีกเป็นอย่างมากเลย แล้วบทพูดแต่ละพูดเนี่ยเน้นคำคมสุดๆถูกไหมแล้วเป็นคำคมที่แบบว่าไม่ใช่คำคมพร่ำเพรื่อแบบไม่ใช่คำคมแบบดูเท่อะไรแบบนี้เป็นคำคมที่มันแบบเข้าถึงเรื่องราวของชีวิตจริงๆอ่ะมันก็เลยเป็นอะไรที่ทำให้ผมเนี่ยชอบมากๆเลยนะแล้วแบบว่าด้วยภาพลักษณ์จาก Eternal เนี่ยพอมันเป็นโจ๊กเกอร์เองอ่ะโจ๊กเกอร์เป็นอีกหนึ่งตัวละครที่มีความปรัชญาค่อนข้างจะสูงนะครับผมแล้วก็เป็นปรัชญาแบบที่ unconventional ด้วยไม่ใช่ปรัชญาคนทั่วไปอ่ะเพราะฉะนั้นเองอ่ะทำให้ตัวละครโจ๊กเกอร์ยิ่งดูมีมิติ ยิ่งดูมีความน่าสนใจเข้าไปใหญ่เลย เรามาดูกันดีกว่าว่าเขามีโอกาสจะปรากฏออกมาในไหนบ้าง เขาจะเป็นวายร้ายคนต่อไปของแบทแมนภาคต่อไปไหมเนี่ย เรามาดูกัน คือเรียกได้ว่าตอนนี้เนี่ยเราต้องบอกกันตามตรงก่อนว่ายังไม่ได้มีการ confirm อะไรนะ แต่เรียกได้ว่าเราก็เห็นกันก่อนแล้วล่ะว่าโอเคโจ๊กเกอร์มันแวบมาแล้ว เพราะฉะนั้นเองเนี่ยนะครับผมมีโอกาสที่เราจะได้เจอเขาอีกแน่นอนละ 100% ทีนี้เองโจ๊กเกอร์มากับริดเลอร์นะครับมันมีอะไรที่น่าสนใจเกี่ยวกับโจ๊กเกอร์กับริดเลอร์บ้าง ตัวละคร 2 ตัวนี้เราคงได้รู้จักกันอยู่แล้วนะครับผมก็เป็นวายร้ายของแบทแมนทั้งคู่นะโจ๊กเกอร์ก็เป็นตัวตลกที่เป็นแบบวายร้ายอะไรแบบนี้ถูกไหมวายร้ายธีมตัวตลกริดเลอร์เองเป็นวายร้ายสายทายปัญหา ซึ่งทั้งสองคนนี้เนี่ยมีความคล้ายคลึงกันอยู่ในระดับหนึ่งเลย คือเรียกได้ว่าคล้ายคลึงกันค่อนข้างเยอะในหลาย ๆ ส่วนในหลาย ๆ จุดนะ แล้วใน comic เองเนี่ยนะครับผมมันเคยมีเหตุการณ์ที่ 2 คนนี้เนี่ยมาสู้กันเองด้วยนะครับผมจะเกิดเป็นสงครามในเมืองก็อตแฮมเนี่ยแบบโอ้โหระเนระนาดสู้กันพังยับไปหมดเลย แล้วแบบพอๆกันทั้งคู่เลยนะคือแบบว่าไม่เป็นสองรองใครเลยนะครับผมก็เรียกได้ว่าเป็นวายร้ายที่ถ้าร่วมมือกันแล้วเนี่ยจะเป็นวายร้ายมหาปลัยมากๆ ส่วนถ้าสู้กันเองเนี่ยก็จะเกิดความชิบหายวายวอดมากๆ ผมคิดว่ามีโอกาสสูงมากๆเลยนะครับที่แบทแมน ไตรภาคเนี้ยอาจจะยังไม่ใช่ภาค2แหละแต่ในภาค3เนี่ยนะครับผมจะเป็นการเอาตัวของโจ๊กเกอร์กับริดเลอร์มาสู้กันนะครับผมก็จะเป็นไอเดียที่แบบทำให้หนังยิ่งน่าดูขึ้นไปใหญ่ถูกไหมคือภาคแรกเนี่ยเป็นริดเลอร์มาแล้วภาค2อาจจะไม่ใช่โจ๊กเกอร์ก็ได้แล้วภาค3เนี่ยไปจบที่โจ๊กเกอร์มาสู้กับริดเลอร์จะเป็นไอเดียที่น่าสนใจมากๆโดยหากใครอยากรู้ว่าอีเวนต์ไหนนะครับที่โจ๊กเกอร์เนี่ยสู้กับริดเลอร์มันคืออีเวนต์ War of Joke and Riddle นะครับผมก็ลองไปดูกันได้เลยก็ตามชื่อเลยถูกไหมสงครามของมุกตลกและคำถามแบบทายปัญหาอะไรแบบเนี้ยก็แบบว่าตรงๆเลยนะครับซึ่งแบบว่าเจ๋งมากเรื่องนี้สนุกมากจริงแล้วผมคิดว่ามีโอกาสที่เราจะได้เห็นในแบบเป็นการจบไตรภาคของแบทแมนเวอร์ชันโรเบิร์ตแพตตินสันเป็นอย่างมากเลยนะครับแล้วเรียกได้ว่าเรื่องราวนี้ก็เกิดขึ้นในตอนที่แบทแมนยังไม่ได้เก่งมากด้วยนะครับผมคือเป็นเรื่องราวที่ย้อนอดีตไปอะไรแบบนี้ก็ทำให้เราจะได้เห็นแบบการเติบโตของโรเบิร์ตแพตตินสันเนี่ยมากขึ้นด้วยแล้วทีนี้เองถ้าเกิดว่าโจ๊กเกอร์เนี่ยไม่ได้มาเป็นตัวร้ายในภาค2เนี่ยนะครับเขาจะไปเป็นตัวร้ายได้ในที่ไหนอีกคือภาค3ก็มีโอกาสสูงแล้วภาค2ถามว่ามีโอกาสไหมมีแต่อาจจะยังไม่ได้ 100% เพราะว่ามี spin-off ออกไปด้วยในเรื่องราวของจักรวาลแบทแมนนี้ถ้าให้ถามผมเองผมคิดว่าตัวของโจ๊กเกอร์เนี่ยน่าจะปรากฏตัวออกมานะครับผมในซีรีส์ Arkham Asylum หรือเปล่านะครับผมซึ่งยังไม่ได้รู้ชื่อที่แน่นอนนะแต่เป็นซีรีส์ที่เกี่ยวกับ Arkham Asylum อะไรแบบนี้เราน่าจะได้เห็นเรื่องราวของโจ๊กเกอร์ในตรงนั้นหรือว่าอาจจะเป็นในซีรีส์ของเพนกวินก็อาจจะมีการเป็นปรากฏตัวมาเป็น cameo อะไรแบบนี้นิดๆหน่อยๆแต่ถ้าจะเอาให้ peak สุดๆนะผมคิดว่าปรากฏตัวมาเป็นตัวละครหลักใน Arkham Asylum เนี่ยแล้วภาค2อ่ะเอาตัวอื่นมาเป็นตัวร้ายไปก่อนแล้วภาค3เนี่ยค่อยเอาริดเลอร์กับโจ๊กเกอร์เนี่ยนะครับผมตอนแรกอาจจะกลับมาร่วมมือกันสักพักตีกันเองแล้วแบทแมนต้องมาหยุดไอ้สงครามระหว่าง2วายรายเนี้ยโอ้โหจะเป็นอะไรที่เหมือนเป็นการแก้มือด้วยเพราะว่าอย่างใน The Batman เองอะตัวของแบทแมนแทบจะทำอะไรกับแผนของริดเลอร์ไม่ได้เลยถูกไหมมันแทบจะหยุดแผนของริดเลอร์ไม่ได้เลยด้วยซ้ำไปแบบว่า 100% เนี่ยแบบสำเร็จไปแล้วแบบ 98% อะไรแบบเนี้ยนะครับผมก็เรียกได้ว่าก็จริงไหมถูกไหมแบทแมนเนี่ยจะได้มีโอกาสแก้มือด้วยได้มาหยุดริดเลอร์อีกครั้งนะในคราวนี้เป็นการหยุดที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิมหยุดทั้งริดเลอร์และโจ๊กเกอร์ไปด้วยเลยนะครับก็คิดว่าถ้าถามผมนะผมคิดว่าโจ๊กเกอร์เนี่ยน่าจะออกมาในซีรีส์ Arkham Asylum นะครับผมแล้วก็ได้ออกมาอีกทีในหนังน่าจะเป็นภาค3ภาค2อาจจะมาเป็นตัวละครเสริมแต่ยังไม่ใช่ตัวละครหลักแต่ถ้าในอีกความเป็นไปได้หนึ่งก็คือมาในภาค2เลยเป็นตัวละครหลักนะครับแล้วภาค3เนี่ยอาจจะเป็นตัวละครอื่นๆมาแทนนะครับก็ต้องอยู่ที่ว่าบทจะออกมาเป็นยังไงนะแต่ถ้าอยากให้มันดูคิดว่าน่าจะสนุกที่สุดและจบดีที่สุดก็คงจะเป็นในแบบแรกที่ผมบอกออกมาท่านผู้ชมคิดว่าโจ๊กเกอร์จะออกมาตรงไหนอีกเนี่ยก็ลองคอมเมนต์บอกมากันได้เลยนะครับแล้วเดี๋ยวในวันพรุ่งนี้เนี่ยเราจะมาลองพูดถึงเรื่องโจ๊กเกอร์กันว่าตัวละครโจ๊กเกอร์ในเวอร์ชันนี้มีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับโอเคยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วก็ผมขอลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้าถ้าผิดพลาดประการใดไปก็ขออภัยเอาไว้ณที่นี้ด้วยยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ Comic World Daily นะครับ